Shuka ita ka
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะใน IG นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มเป็นแอคชาวต่างชาตินะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google เลยนะคะสำหรับใครที่มีโทรศัพท์ก็เข้าไปใน Google ได้เลยเนาะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปได้เลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานนะคะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรา make ขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และทุกคนสมัครเสร็จแล้วนะคะ ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยโดยใส่ชื่อนะคะ ชื่อผู้ใช้ของเรากับรหัสผ่านที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามของ IG นะคะ ด้วยแอคชาวต่างชาตินะคะ ก็เลือกไปนี่เลยค่ะ IG ตรงนี้นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ แล้วใช้เป็นการรวบรวมบริการที่รวดเร็วที่สุดนะคะ ก็เลือกบริการที่เราต้องการต่อได้เลย เป็นเพิ่มผู้ติดตามแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอด นั่นก็คือหน้าโปรไฟล์ IG ของเรานั่นเอง ก็ Copy link หน้าโปรไฟล์ IG ของเราไปได้เลยนะ ทำได้เฉพาะโปรไฟล์ที่ไม่ได้ล็อกนะคะ ถ้าเป็นโปรไฟล์ล็อกไม่สามารถที่จะทำได้เนาะจากนั้นให้เก็บ ขออภัยค่ะ จากนั้นให้นำลิงก์มาวาง และเลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาไปแค่ 20 คนก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 7 ชั่วโมง 51 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 1.4 บาทเองนะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการตามเลยเนาะ ในส่วนของการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยเนาะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ สำหรับใครนะคะที่มี True Money Wallet เนาะ สามารถใช้ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 2% กันเลยนะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น IG นะคะ Facebook YouTube TikTok Twitter นะคะ ก็มีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลย มีราคาต่อยอด 1,000 คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะ แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้ตรงนี้ด้วยเนาะเพื่อนๆสามารถคลิกดูที่คำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ หากสนใจบริการไหนก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่ สั่งออเดอร์ไปแล้วนะคะ อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลย ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายนะคะ เริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือนะคะ สถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของการติดต่อแอดมินนะคะ ตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเรื่องการสั่งซื้อนะคะ การชำระเงิน หรือว่าคำขออื่นๆนะคะ สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินตอบกลับภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเรา หากเขานะคะได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ อย่างเช่น เพื่อนเติมเงินมา 100 บาทนะคะ คุณก็จะได้รับไปเลยนะคะ 5 บาททันทีเลยเนาะและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้งานดูได้เลยนะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะของเราอยู่ที่ 110 คนนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ จากเมื่อกี้นะคะแค่ 110 คน ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 121 คนแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเรารออีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะครบตามต้องการ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ นั่นก็คือเป็น 130 เองนั่นเองเนาะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ